ครับสวัสดีครับผม ชื่อคุณป้าอะไรครับผม
ก็คือ
ครับผม มาเจอที่ ไม่ได้นัดหมาย พอดีผมกำลังจะเดินทางไปที่ กาญจนบุรีวันนี้คุณป้า
ดูในดูตาม
อ๋อ
ก็เห็น ก็เห็นเขาขี่รถออกมาเลยว่าใช่หรือเปล่าพอดีดูตรงศูนย์ส่งเสริมว่า
อ๋อ
ต้องใช่แน่เห็นมองตรงนี้ก็จำแล้ว
ครับผม
เพราะว่าเราอยู่นี่มา50 ปีแล้ว
อ๋อจำคลองได้เห็นแอด
จำอะไรได้หมดเห็น
มานาเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มาจอดพักอยู่ตรงนี้
ได้ยินเสียงคือแต่ ไม่รู้ไปไหน
ครับผม
พอเห็นตรงนี้ปุ๊บเราอยู่นี่มาก่อนเราก็ต้องรู้ตรงนี้อยู่ตรงไหนใช่ป่ะ
อ๋อ
เลยขี่ออกจากบ้านเลยขี่รถมานี่เลย
ครับผม
ก็ขี่รถมานี่ก็มาเจอ ทีแรกเห็นรถไม่แน่ใจนะไม่กล้าทัก
อ๋อ
พอเห็นนักก็เลยอ๋อใช่ใช่
อ๋อเห็นกล้อง เห็นกล้องก็จำได้เลยว่าเป็นยูทูบเบอร์
เพราะว่าติดตามเพราะว่า อันนี้อายุ78
ครับผม
แล้ว ตอนกลางคืนนะถ้าเขาไปเล่นตอนกลางคืนน่ะ ไม่ได้หลับได้นอน
อ๋อเอ้าถามหน่อยครับถามหน่อย น้องต้นข้าวเนี่ยเรารู้จักเขาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยที่เราติดตามผลงานของเขาเนี่ย
ไม่รู้จักตอนประกวดแต่ไม่รู้ว่า ตอนแรกไม่ได้รู้จักตอน พอไปเพชรบุรีเพราะบ้านอยู่เพชรบุรี ไปเจอน้องที่น้องเขาติดมากเลย
ครับ
ตอนนี้น้องเขาบอกลองดูซิก็ลองกลับมาบ้าน
ครับ
มาดูในโทรศัพท์ แต่ไม่รู้ว่า จะตั้งเป็นคนไม่ตั้งไม่รู้ว่า ตอนไหน แต่มาดูมาเจนมาถึงตอนเนี้ยตอนแพ้เนี่ย
อ๋อ68ที่ว่าเป็นแชมป์ดวลเพลงชิงทุนล่าสุดคือ68สมัย
68แต่ดูมาประมาณ 30 อะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
เพราะตอนแรกไม่รู้
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับชอบในน้ำเสียงหรือชอบในเนื้อเพลง
ชอบทุกอย่าง
ชอบ
ชอบทุกตรง
จากใจเลย
หมดใจ
ชอบ
ชอบทุกตรง
หนึ่งความน่ารักของน้องต้นข้าว
ทุกอย่างเขาคุมได้หมดเลย
อื
เพราะว่าพี่เป็นคนดูของพุ่มพวงมาก่อน
ม ครับผม
เพราะเมื่อก่อนยังเด็กน้อยอยู่
ตอนที่ พุ่มพวงกำลังดังๆอ่ะตอนนั้นเนี่ย คุณป้าเนี่ยเคยไปติดตามเคยไปดูเนี่ยหน้าเวทีคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมครับ บนเวทีเลยใช่ไหม
ไป เขาก็ไปท่ายางเพชรบุรีนะบ้านเพชรบุรีตอนนั้นยังเป็นสาวๆไม่ได้เป็นสาวแล้วก็
อ๋อแต่ก่อนเป็นคน
อายุมากแล้วก็ไปบ้างก็ไปดูอยู่แถวกันแฟนแล้วก็ไปดูกันเพราะว่า
ครับ
มีคน เขาตามดู ใครอ่ะ ที่
ครับ
แต่ ที่คนที่จะรออยู่ที่หนึ่ง
อืม
เขาติดมากเลยติดต้นข้าวอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกคน ทุกตัวคน รักน้องต้นข้าวอ่ะ
รักน้องต้นข้าว หลังจากออกจากรายการดวลเพลงชิงทุนมาแล้ว เราก็มาค้นหาใน
ใช่
YouTube เลย
ดูทูบเลยก็ดูตั้งแต่นั้น
อืม
พอมา เขาบอกขึ้น2 ทุ่ม 2 ทุ่ม แล้วเราก็ไม่ต้องหลับต้องนอนไง น้ำตาไม่ต้องอาบกลัวเอาให้เลิกไม่อาบ
โอ้
กลัวเสียเวลา
พอเสียเวลาดูตรงนี้
ใช่กลัวจะถ่ายรูปคนไหนมั่งกลัวจะได้เงินเยอะไหม
โอ้
กลัวทุกอย่าง
โอ้คือหมายความว่า
เอาใจช่วยเขาทุกอย่าง
ตกค่ำมาเราต้องเปิด YouTube รอแล้วว่าน้องเขาแสดงที่ไหน
ใช่ ดูตั้งแต่กลางวันแล้วว่าแสดงที่ไหน
อื
พอตอนจะ 6 โมง
ม ครับผม
เริ่มแล้วเริ่มเปิดตั้งตรงนี้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ตอนไปไหนเลยต้องอยู่ตรงนั้น
ดู ต้องอยู่ตรงนั้น
อยู่ในห้องตัวเองมีห้องตัวเองห้องส่วนตัวของเราเราก็อยู่ของเราคนเดียวเราก็เปิดของเรา
ครับผม
เพราะว่าคนบ้า ไม่ อันนี้บ้า
คือเขาเรียกว่าตกหลุมรักน้องต้นข้าว ถ้าบ้าก็บ้ารักน้องต้นข้าวเพราะว่า
บ้า
ไม่ใช่ป้าคนเดียวน่าจะทั้งประเทศทั่วประเทศแล้วตอนนี้ทั่วทุกภาคแล้วตอนนี้ที่
ไม่น้อง
ตอนนี้นะครับ
เขาเก่ง
ด้วยการเดียวกัน
เขาเก่งนะ
ครับ
เพราะป้าต้องส่งมาก่อน คนเดียว
ครับ
เพราะเป็นอย่างดี พิธีกรคนหนึ่ง เอาก็เดินมาไปว่าคน มาคนเดียว เอาอยู่แต่ไม่ได้ตีแยกน้องเอายังไม่ได้
ครับ
เดียวทุกอย่างทุกชนิด ขนาดคุยกับแฟนเพลงคุยกับแม่เพลง
ครับ
แต่ใครก็แล้วแต่ การรับคนเดียวจะร้องเพลงหรือจะทำอะไร ไม่รู้เขาเอาเขาคนเดียว
นี่คือความประทับใจของคุณป้าเลยว่าเขาที่เก่งมากบนเวที
เพลง ทุกอย่างไม่ที่ไหนไม่ได้ผิดพลาดเลย
ครับผมเป็น entertain พ่อพ่อแม่แม่ได้เวที เอาอยู่เลย
ที่ตอน ที่พี่ มาร้านที่ก็ไม่ให้ใครดูอ่ะ วางโทรศัพท์แม่ทิ้งไปเลยเรื่องหมดแล้ว โยนไปเลยบนที่นอนนั่นแหละต้องไปดูไปเดินมาแล้ว
โอ้
ดูตรงไหนก็ดูไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรนะโยนโทรศัพท์ทิ้งไปเลยหมดเรื่องหมดราวจะต้องไม่ต้อง
โอ้
ไม่ต้องมาเครียดไปอาบน้ำให้สบายใจก่อน
โอ้วันที่เขาไม่ให้
นั่นแหละวันที่แมงกะบี้โทรตามหาไม่เจออะ มี
โอ้นี่ครับ
ช่ องเนี้ยช่องเฮียตีอะไอเฮียอะไรนะ
ฮะ จมู
เฮียหมูอะ
ฮะ
เฮียหมูเอาไปคนเดียวเนี้ยเราไม่อยากทำพี่ อยากจะไป พูดกับพูด จริง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คืออาการของ
ไม่ คือเข้าใจไหมเข้าใจออกมาไหมบ้าง ดูคนเดียวทำคนเดียวได้ยังไงทำไมไม่ให้คนอื่นเขาทำมั่ง
ครับ อ๋อ อันนี้ก็นั่นแหละก็ชี้แจงมาแล้วเมื่อวานก็ชี้แจงแล้วว่าเจ้าน้องมันเป็นงานคือเขาจ้างน้องมา
นั่นแหละ
นั่นแหละมันเป็นงานแล้วก็อยู่ที่เจ้าภาพเขาจะยังไงอะไรเขาสกรีนช่องว่าช่องไหนเขาไม่ถ่ายช่องไหนเขาจะประมาณนี้
ไม่ ไม่ คนเรานะ สิทธิเสรีเท่ากันนะ ไม่ใช่คนเดียว เต้นคนเดียว ดังคนเดียวแม่นี่ไม่ได้ว่าใคร พูดเป็นกลางว่า ไม่ใช่เด่นคนเดียวดังคนเดียวเขาก็เด่นเขาก็ดังนี่เขาทำมาตั้งสมัยไหนแล้วที่ก็ทำแบบเบนกบี้ตั้งแต่ตัวน้อยนะ เบนกบี้ก็ตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอเค วันนี้เราจะ วันนี้รอติดตาม 4:30 แล้วคุณป้า
เดี๋ยวอย่าว่าบ้านนะบ้านใช้อารมณ์ไปหน่อยของบ้านโอเค
<laughs> เข้าใจครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละอยู่ที่เจ้าภาพเนาะอยู่ที่เจ้าภาพก็จะ
ใช่ ไปว่าเขาไม่ได้ก็ไปว่าเขาไม่ได้หรอก
งาน อยู่ที่งานปิดเจ้าภาพก็จะให้ใครไปถ่ายหรือว่าถ้าเป็นงานปิดงานบุญ
แล้วทำไม
เขาก็ไม่ปิดกั้นนะเขาก็ให้เข้าไป
หาช่อง ยาก
จริงเหรอ
จริง
เอ้าทำไมหาผมเจอผมอยู่ตรงนี้ทำไมวิ่งมาเจอล่ะ
จะไม่อันนี้มันพิมพ์ไว้แล้ว
โอ
แต่ว่าเม้นไม่ได้
้ ไหนดูสิทำไมเป็นไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้
เอาครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาเจอแฟนคลับ FC น้องต้นข้าวนะครับ แกรู้ว่าผมมาพักเนี่ยที่ศาลาหน้า มหาวิทยาลัยกำแพงแสนนะครับแกก็เข้ามาทักทายเนาะก็เลยถามข่าวการติดตาม ผลงานนะของน้องว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่ง แน่นอนว่า6 โมงเป็นต้นไปเนี่ยน้ำไม่อาบครับข้าวไม่กินครับปิดตัวเองไว้ในห้องนะแกว่าอย่างนั้นแล้วก็ search หา การไลฟ์สดนะฮะเป็นคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวนู่นแหละตัวจะส่งน้องขึ้นรถใช่ไหม
ใช่
ส่งน้องขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยถึง
ไปอาบน้ำ
มาอาบน้ำข้าวนะ
เนี่ย ช่องเนี่ย
อ๋อเนี่ยต้องกดอันนี้ครับ นี่แบบ อันนี้อีกช่องหนึ่ง ปักเพจแล้วก็เพจ ด้วย บางคนมาหาเพจผู้ที่ไม่เจอ นี่ ดูดู อืม ก็ลงข่าว เขาก็ใช้ยากมากเลย ก็จะลงข่าวสาร ชอบด้วยนะครับท่านผู้ชม
ไปคุยแบบ ไปคุยอะไรนะที่คุณมานาไปคุยเรื่องทุกวัน
มวยคุณก็คุณ โอเคขอบพระคุณครับผม ตอนนี้มีท่านผู้ชมทั้งไลฟ์สดด้วยแล้วก็ ในคลิปเนาะมีคนชมอยู่ประมาณ100 กว่าคน นะครับอยากจะฝากอะไรถึง FC ไหมครับ ที่พ่อแม่ เขาชมอยู่ในช่องไง
พอ FC ค่ะอย่าเหมือนป้านะป้าไม่ได้ทำไม่นอน ป้าบ้าเกิน
คือรักน้องต้นข้าวจนแบบต้องติดตามคือวันไหนได้ดูคือ
ไม่ได้ดูอยู่ได้แต่ถ้าไม่มีธุรกิจ จริงไม่ถ้าไม่ได้แสดงที่ไหนธุรกิจมาก แล้ว
ฝากเป็นตัวอย่างเลย
ป้าจะย่า
คือมันเหมือนกับว่าเราเสพติดน้องต้นข้าวแล้ว จนแบบว่าต้องดูให้ได้
ต้องดูให้ได้
ไม่ดูไม่ได้ไม่ไหวแล้ว
พูดว่ารู้ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องดูให้ได้หาจนเดือดแตกเดือดแตงต้องดูให้ได้
ต้อง search หาให้ได้
ให้ได้
ต้องเคยไป ดูน้องวันที่มาเมื่อ
ผู้ชมมาแต่งตัว
ได้ไปหาที่หน้าเวทีอยู่
แต่ไม่ยังน้อยอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นยังกำลังเพิ่งออกมาแสดงเลย
ยังละอ่อนมากตอนนั้นอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่เก่งหน้าเวทีใช่ไหม
ไม่เก่งเหมือนกันแต่เขาตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
อ๋อแสดงว่าวันหลังมันไม่ได้ไป
ไปแต่ไม่ได้
แล้วตั้งแต่วันมาเราก็ติดตามทาง YouTube เลย เอาจะฝากอะไรถึงน้องต้นข้าวสักหน่อยได้ไหม เผื่อเขาชมคลิปนี้
บอกต้นข้าวน้องต้นข้าวขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ ทำดีแล้ว ไม่มีใครมาเทียบลูกได้แล้ว ลูกจง ต่อไปนะลูกนะ เอาหน้าลูก โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแม่จะร้องไห้
เป็นความสุขเนาะมันเป็นความสุขของเราอ่ะ
ใครไม่รู้นะว่าคนที่เขาไม่ได้ดู
ครับ
เขาก็ไม่รู้เราหรอกว่าเป็นยังไง
ครับ
พอเราดูเองเนี่ยเราจะรู้ว่าสงสารลูก มันเหนื่อย จะเอาใจคนนี้ต้องเอาใจคนนั้นทุกอย่างเขาทำได้ดี ทำได้ดี
ครับ ถือว่าเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นคนของประชาชนจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
เกิดมาเพื่อเป็นธิดาลูกทุ่งจริง ๆ แล้วก็นะครับ
ใช่
ไปที่ไหนก็มีคนรัก คนให้กำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ย ทั่วทุกสารทิศให้กำลังใจ นะครับรวมทั้งคุณป้าด้วยนะครับที่ให้กำลังใจน้องนะครับ
คิด ตามมานาก็ไม่ทำนะ ปีละ5 ปีแล้วนะ
ครับ5 ปีนะฮะ
5 ปีมันไม่ก็พี่เลย พร้อมกันนั่นแหละ
ครับผม
นั่นแหละ เจนเดี๋ยวนี้
ครับผม ก็ขอบคุณที่มาทักทายกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยที่แวะเข้ามาพูดคุยเข้ามาแบ่งปันความรู้สึกดีๆที่ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC
เป็นห่วงขับรถ
ที่ชมอยู่ได้เห็น
ห่วงมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับ ตอนนี้แหละก็ค่อยๆขี่เหนื่อยก็จอดพักไปเรื่อยๆนะครับคุณผมเนาะเพื่อที่จะไป ถ่ายทอดสดเนี่ยให้ พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูกันนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะทั้งน้องต้นข้าวแล้วก็ทำทีมยูทูบเบอร์นะครับประมาณนี้ครับ เอาวันนี้ก็เป็นผู้ใจ วันนี้ได้คุยแล้วรู้สึกว่ามีความสุข
สนุกนะ มาเจอมานาด้วย
ครับผม
ที่ดูไปดูมา บอกให้ต้อง
จะร้องไห้เลยนะครับ
เพราะบ้านเราอยู่นี่เราต้องรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนทีแรกนึกว่าอยู่แถบโน้นเขา นั่งมอนี่นั่งมอนะ นั่งมอแบบนี้ ก็มาทำงานในนี้แฟนทำงานโปรเตียนตอนนี้กินบำนาญอยู่ ลูกก็ทำงานใน
ลูกทำงานคุณป้าลูกกี่คนครับ
มี3 คนมี
ลูกสามคน
แล้วก็เป็นพยาบาลอยู่กรุงเทพคนหนึ่ง
เป็นพยาบาลอยู่ประเทศคนหนึ่ง
แล้วก็อยู่เพชรคนหนึ่ง
เอานี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับข้างทางนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ FC ขอบคุณคุณป้าด้วยที่มา แสดงความรู้สึกนะ ที่จากใจจริงนะส่งน้อง เป็นไงเราก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปครับ
เป็นตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง
เอายังไงครับขอลงคลิปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับสวัสดีครับผม